สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ พี่หญิงทำนายผ่านหน้าไพ่ที่กำลังจะเปิดได้นี้เท่านั้น ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ใครที่ฟังแล้วพลังงานตรงนั่นแสดงว่า ไพ่ก็บอกเรื่องราวของคุณแล้วลองเอาคำแนะนำดีๆไปปรับใช้ปรับคิดดู ใครที่ฟังแล้วไม่ตรงแสดงว่าไพ่ไม่ได้บอกเรื่องราวของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่หญิงมีเพจ Facebook แล้วนะคะ ชื่อว่า Yungyingtarot ชื่อเดียวกันกับช่อง YouTube ก็ยังไงฝากทุกคนเข้าไปติดตามกันได้กันได้นะคะ ตอนนี้คลิปสั้นกำลังเป็นกระแสนิยมเลย ใครอยากพี่หญิงเข้าไปเยี่ยมบ้านก็ไปคอมเมนต์ใน คลิปใดคลิปหนึ่งก็ได้ แล้วพี่หญิงจะเข้าไปเยี่ยมให้นะคะ เยี่ยมแล้วก็กดไลค์ติดตามให้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูไพ่กันเลย แต่ช่องนั้นไม่ได้ดูไพ่อย่างเดียวนะ มันก็ลงคลิปสั้นอะไรหลายอย่างอะทุกคน เริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชาวราศีมังกร ไพ่ใบแรกไพ่สี่ไม้นะคะ สี่ถ้วย สี่ไม้สี่ถ้วย หมายเลขสี่ทั้งสองเลย ไพ่สเตรงค่ะ ห้าไม้ค่ะ ทะเลาะอะไรกันเอ่ย Queen of Wands ค่ะ อ่า ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ลูน่าก็คือไพ่ The Moon ค่ะ อารมณ์มันค่อนข้างดิ่งยังไงพิกลนะคะ ในเดือนนี้เป็นอะไรเอ่ย หกไม้นะคะ สิบไม้ค่ะ King of Wands นะคะ คู่ทำแต่งงานเหรอ อ่ะ ไพ่ The Chariot ปิดท้ายค่ะ มองเห็นไหมนี่ ไปตรงนี้ก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เอ๊ะ ในเดือนนี้อารมณ์ค่อนข้างดิ่งๆนะคะ มีความรู้สึกว่าคิดเยอะ ขี้เบื่อ ขี้ใจน้อย ขี้น้อยอก ขี้น้อยใจนะคะ อืม น้อยใจในความ บางทีอยากให้เขาสนใจเรา มากกว่านี้ ทำให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้ ความ ความที่รู้สึกว่าความเป็นบ้าน ความมั่นคงในความสัมพันธ์ มันเกิดอาการที่แบบว่า เฮ้ย มันใช่หรือเปล่า อารมณ์มันดิ่งๆอะค่ะ บอกไม่ถูก คือมันรู้สึกว่าอารมณ์มันดิ่งๆ แต่ทีเนี้ยจะเห็นว่าไพ่ชุดนี้ <laughs> ค่อนข้างสีไม่ค่อยดิ่งเนาะ เราก็จะ energy เขาไม่ค่อย ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เป็นไพ่น่ารักน่ารัก ทีนี้พี่หญิงมองว่าในความความสัมพันธ์ของคุณในอดีตที่ผ่านมานะคะ หลายๆคู่อาจจะมีเกณฑ์ของการโต้แย้งเถียงกันบ้างในบางเรื่อง เกี่ยวข้องกับการที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันแล้ว ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น อาจจะเกี่ยวข้องกับการสร้างบ้าน การวางแผน ชีวิต เพื่อ ครอบครัว นะคะ จริงๆความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้ว เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง บางคนแต่งงานแล้วค่ะ บางคนมีครอบครัวแล้ว ในเดือนนี้ถ้าใครรู้สึกว่าเบื่อนะคะ ไพ่สีไม้บอกว่าไปเที่ยวกันเถอะ สองคนไป พากันไปเที่ยวกันบ้าง นะคะ ผ่อนคลายอารมณ์ ความเบื่อหน่ายมันจะได้ ดีขึ้น หรือ บางคนในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องวุ่นวาย ถ้าไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าโต้เถียงกันทะเลาะกันในเรื่องของการ ที่จะทำอะไรบางอย่างร่วมกัน แล้วความคิดเห็นมันไม่ตรงกันนะคะ คนหนึ่งอยากได้อย่างนั้น คนหนึ่งอยากได้อย่างนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของคนอื่น นะคะ เอาปัญหาเข้ามาในชีวิตของเราก็ได้ สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะ เป็นสิ่งที่คุณอาจจะทำให้คุณรู้สึกเบื่อ อะไรกันนักกันหนา อะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ในความรู้สึกลึกของคุณ นะคะ ในความรู้สึกลึกๆของคุณพี่มองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้มแข็งทีเดียว ไพ่สเตงขึ้น ไม่ว่าเสียอย่างไร ต่อให้คุณสองคนจะทะเลาะกันแค่ไหน จะแตกต่างกันแค่ไหน คุณก็ยังคงจะอยู่กับเขา เขาก็ยังคงจะอยู่กับคุณ บางคนมีคู่ที่ค่อนข้างแตกต่างในเรื่องเผ่าพันธุ์ เออ ขอโทษนะคะ ในเรื่องเผ่าพันธุ์ <laughs> ในเรื่องเชื้อชาตินะคะ กำลังจะบอกว่าให้ดูว่าคนกับ แมว คนกับสิงโตที่จริงก็เป็นสิงโตนะ แต่ แต่ชุดนี้เป็นแมว คือเขาแตกต่างกันในเรื่องของเผ่าพันธุ์ นั่นก็คือเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา นะคะ วัฒนธรรมหรือภาษา นั่นก็คือบางคนมีแฟนต่างชาติต่างภาษา ก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องอดทน ที่จะต้องเข้มแข็งพอสมควร แล้วก็ต้องจะ จะต้องใช้ความแกร่ง ความอ่อนโยน ความเข้าใจค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะทำอะค่ะ นะคะ ในความรู้สึกลึกๆของคุณ King of Wands นะคะ คุณคิดถึงคนคนนี้ค่ะ เขาอาจจะเป็นคู่คุณก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์หรือธนู หรือคุณอาจจะคิดถึงในตอนนี้เป็นสถานการณ์ในเรื่องของการงาน นะคะ คิดถึงในเรื่องของการงาน บางคน มีการทำงานร่วมกัน หรือมีภาระหนักในเรื่องของการ ทำงานที่จะต้อง มันเป็นภาระในเรื่องของครอบครัวค่ะ สิบไม้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงดำเนินไปอย่าง ทำงานเยอะ ทำงานเยอะเพื่ออะไรอะคะ เพื่อครอบครัว เพื่อการสร้างครอบครัว เพื่อเป้าหมายที่คุณมองร่วมกัน นะคะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะต้องฝ่าฟัน ยากลำบาก สู้และอดทนค่ะ ในช่วงนี้ต้องผ่าน เพราะนั้นช่วงที่แบบว่าสถานการณ์ที่ต้องสู้หน่อยเหนื่อยหน่อย เลยทำให้คุณรู้สึกบางครั้ง มันท้อ บางครั้งมันเหนื่อยนะคะ มีอะไรให้พูดคุยกันนะคะ ในเดือนนี้ หลายๆท่านที่มีคู่ทางไกล คิดถึงค่ะ บางทีอยากให้คู่สนใจเรามากกว่านี้ อยากให้คู่ใส่ใจเรามากกว่านี้ บางคนมีแฟนต่างชาติต่างภาษาอย่างพี่บอกเนาะ ก็เขาทำงานเยอะ ค่อนข้างทำงานเยอะ ไม่ค่อยส่งข้อความหาคุณ ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณ ยิ่งอยู่ต่างประเทศ เวลาเมืองไทยกับเวลาต่างประเทศก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน นะคะ เนี่ยคือปัญหาของคุณหกไม้ บางทีความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคนมีแฟนทางไกลนะคะ อ่าสำหรับชาวราศีมังกร คนที่มีคู่ในเดือนนี้ พี่หญิงมองว่าเน้นในเรื่องของการงาน ชีวิตคู่ของคุณยังเน้นในเรื่องของการงานมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ความสัมพันธ์ของคุณยังคงประคับประคองไปด้วยกันได้ สิ่งที่ต้องแก้คือเรื่องของอารมณ์ นะคะ อาจจะมีอารมณ์ดิ่งๆนิดนึง กลางคืนไม่หลับไม่นอน นอนไม่หลับคิดเยอะจนเกินไป อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องปรับต้องจูนต้องคุยกันนะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาอะไรใดๆก่อนหน้านี้ ทะเลาะกันเบาะแว้งกัน ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการงอนง้อ ง้องอน ทำไมไม่มาง้อฉันสักที ทำไมไม่ส่งข้อความมาง้อฉันสักที อะไรประมาณนั้น นะ แต่เกณฑ์ถามว่ามันมีโอกาสจะกลับมาไหม มีแน่นอนค่ะ มันยังเป็นไพ่ที่ยังไม่ไปไหนจากกันค่ะ ในเดือนนี้นะคะ สำหรับชาวมังกร ก็ปรับเรื่องอารมณ์แค่นั้นเองนะ อ่า ปัญหาของคุณคือหกไม้พี่บอกไปแล้วเนาะ อ่า ปัญหาเรื่องระยะทาง ปัญหาเรื่องการงาน บางทีเป้าหมายของของของคนใดคนหนึ่งอาจจะอยู่ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไพ่สีม้าเป็นไพ่ประจำตำแหน่งใบแรกประจำตัวก็คือ ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือใดๆ เขาก็ทำเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้ชีวิตของคุณสองคนนั่นแหละ คนที่ยังไม่แต่งงานก็คิดคิดถึงในเรื่องของการแต่งงาน ทำงานหนักก็เพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบ เพื่อที่จะไปขอไปมั่น ไปแต่งงาน ไปมีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลายๆท่านมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ในอนาคต มีความโรแมนตรงโรแมนติกเกิดขึ้นก็ได้ในอนาคตนะคะ อนาคตมีโอกาสเดินทาง ไม่เดินทางไปหากัน เดินทางมาหากันไปหากัน ก็เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของคนมีคู่ค่ะ ถ้าพี่หญิงพูดย้อนไปย้อนมาบ้างต้องขออภัยนะคะ แก้ไม่หายค่ะ แก้ไม่ได้จริงๆ มันเป็นบุคลิกของเราแบบนี้นะ attraction ค่ะ ช่วงนี้ต้องอาศัยแรงดึงดูดนิดนึงเนาะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ you attract romance คือเขาบอกว่าการที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณสร้างเสน่ห์ของความเป็นตัวตนของคุณ มากกว่าที่คุณจะไปซึมเศร้านะคะ ชีวิตมันสั้นค่ะทุกคนค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเถอะ ทำอะไรแล้วมีความสุขก็มีความสุข ไม่จำเป็นต้องแบบว่า ฉันจะต้องไปกับแฟนเสมอไป เราออกไปคนเดียวก็ได้ ออกไปคนเดียว ออกไปเดินเล่นคนเดียว ออกไปดูหนังคนเดียว ออกไปช้อปปิ้งคนเดียว จะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่นะคะ มันก็เสริมสร้างความสุขให้เราได้ ทำอะไรแล้วมีความสุข ทำไปค่ะ ไม่ต้องไปยึดติดกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไม่ว่างเราก็เดินเที่ยวของเราคนเดียวได้นะคะ ใบที่สองค่ะ Playfulness ค่ะ นะ เหมือนกันค่ะ ความหมายเหมือนกัน ความขี้เล่น ความไม่แบบ ไม่ต้องไปซีเรียสซะ ซะทุกสิ่งซะทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ ทำอะไรแบบไร้สาระบ้าง เนี่ย เหมือนกันเลยความหมายคล้ายๆกัน นี่คือเสน่ห์ของคุณ แล้วมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ความเป็นตัวตนของคุณอะมันฉายออกมา หรือแฟนของคุณเขาอาจจะชอบคุณในสิ่งที่คุณเป็นแบบนี้มากกว่าที่จะมาอะไรก็งอน อะไรก็โกรธ อะไรก็คิดเยอะ หรืออะไรก็ซึมเศร้าในช่วงนี้นะคะ ปรับเรื่องอารมณ์นิดนึง เนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ทีนี้สำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีมังกร อืม ไม่รู้คนโสดเนี่ยไปเข้าสู่สนามแข่งขัน กับหลายๆคนหรือเปล่า คุณอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่ง ที่เขามีเป้าหมายอ่ะ คือมีคนที่อยากจะเข้ามาในชีวิตเขาค่อนข้างเยอะ ทุกคนคิดสลับ energy สลับเอานะ เออ นั่นแหละ คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุ ธาตุไฟ เมษสิงห์หรือธนู คนคนนี้แหละที่คุณไปไฟอ่ะ ไปไฟไปสู้กันน่ะ ไปแย่งกันที่อยากจะได้เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ ไปเจอคนมีเสน่ห์เข้าให้แล้ว คนคนนี้จะเป็นคนที่มีเกียรติในสังคม มีการยอมรับในสังคม หรือเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงดี หรือคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเดียวกับคุณ เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณ เป็นหัวหน้างานกับคุณ เป็นทีมงานเดียวกับคุณก็ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงที่อาจจะเข้ามาในชีวิตของคุณ หนึ่ง คุณต้องไปไฟกับคนอื่น สอง ทำไมคุณคุยกับคนนี้ คุณไปชอบคนคนนี้ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนมีลับลมคมใน ต้องหลบหลบซ่อนๆ บอกใครก็ไม่ได้นะคะ หรือเขาไม่ให้ความสนใจคุณในลักษณะอย่างที่คุณอยากจะให้เป็น คุณอาจจะไปแอบชอบเขาก็ได้อีกในหนึ่งนะคะ แอบชอบคนในที่ทำงาน แอบชอบเพื่อนร่วมงาน อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ดูแล้วไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่อ่ะ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ใช่สเปคของเขาอ่ะ คนโสดค่อนข้างมีสเปคค่อนข้างสูงนิดหนึ่ง บางทีการที่เราเลือกเยอะจนเกินไป มันก็ทำให้คุณไม่มีใครอยู่ณปัจจุบันนะคะ รวมถึง บางทีเราเจอใครแล้วเราก็แบบ คุยไปคุยมาคุยไปคุยมามันได้ความสัมพันธ์แค่เพื่อน มันเดินหน้าต่อไปไม่ได้มันก็กลายเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเรื่องราวของคนโสดมีโอกาสเจอใครสักคนหนึ่งไหมมี นะคะคุณมีโอกาสเจอคนต่างชาติต่างภาษาด้วยสำหรับใครที่อยากมีความสัมพันธ์ลักษณะของคนต่างชาติต่างภาษา มีโอกาสเจอนะคะ เจอจากการเดินทางเจอจากการท่องเที่ยว หรือเขาเข้ามาเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยคุณไปท่องเที่ยวแล้วก็คุณมีโอกาสได้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ อ่าประมาณนั้นนะคะคนโสด ถ้าไม่ยังไม่เจอใครพี่รู้สึกว่า โสดไปก่อนดีกว่า คุณอาจจะเจอสถานการณ์ในชีวิตที่ค่อนข้างยังเป็นภาระในเรื่องของครอบครัวอยู่บางคนเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะคะการงานค่อนข้างที่จะยุ่งเหยิงอยู่ไม่มีเวลาไม่สนใจในเรื่องของความรักก็ได้ในบางท่านไม่เอาอ่ะยังไม่สนใจยังไม่อยากมี อยากจะทำงานก่อน ในเดือนนี้หรือในปีนี้ฉันมีเป้าหมายในเรื่องของการทำงานฉันจะต้องเก็บเงิน สักก้อนหนึ่ง สร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะไม่ไม่ค่อยสนใจอันนี้หมายถึงการไม่ค่อยสนใจใครเข้ามาจีบใครเข้ามาชอบ ก็ยังไม่เอายังไม่อยากมีความรักยังไม่อยากเอาแฟนยังไม่อยากมีแฟนอ่ะ ยังอยากอยู่คนเดียวแบบโสดๆกันไปก่อน อ่าคุยได้แต่คุยลักษณะเพื่อนอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ New Love ค่ะบางคนเจอความรักครั้งใหม่ เหมือนที่บอกไปเบื้องต้น เจอความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น คนต่างชาติต่างภาษานักเดินทางทหารตำรวจคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพานยานพาหนะ มีโอกาสเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วแหละ คุณจะได้รับรู้ถึงความโรแมนติกในอนาคต นะคะรวมถึง บางคนคุยกันมาลักษณะที่แบบ เป็นเพื่อนกันมา เคยรู้จักกันมา เพื่อนร่วมงานเพื่อนอะไรร่วมกันมาเป็นทีมเดียวกันมาปรึกษาร่วมกันมาความรู้สึกดีๆค่อยๆก่อเกิดก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ ในอนาคตนะพี่มองว่าในอนาคตเพราะในปัจจุบันพี่ยังมองไม่เห็นไพ่ปัจจุบันคือสองใบนี้ที่นี่ไพ่ในอนาคตมันเป็นไพ่ The Moon ไพ่ The Moon คือในเรื่องของความโรแมนติกเกิดขึ้นในในความ ในชีวิตของคุณอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นรวมถึงไพ่ Chariot นะคะเป็นไพ่ปิด กำลังจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณก็คือบางคนอาจจะเจอ New Love เกิดขึ้นนะคะ A new person คนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่คนเก่านะแต่เป็นคนใหม่ๆอ่ามาแล้วจริงๆด้วยนะคะแล้วเขาคนนั้นก็เป็นเรื่องของศาสนาเชื้อชาติที่แตกต่างจากคุณ นะคะ ในทางกลับกันคุณอาจจะเจอคนที่แบบมีความเชื่อในเรื่องของความเชื่อคล้ายๆกันก็ได้ นะคะ อันนี้คือคนโสดค่ะ อ่ะ โอเค ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า คิดดี พูดดี ทำดี โชคดีและมีความสุขกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ